สวัสดีครับ วันนี้ครัวลุงต่ายนะครับ ก็นำเสนอนะครับ ปลากะพงจุ่มนะครับ ปลาจุ่มนะครับ ปลาจุ่มปลากะพง <laughs> ครับ มาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตาม ซับสไครบ์ ให้ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ด้วยนะครับ ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ บำรุงดีแท้ ปลากะพงจุ่ม จุ่มปลากะพง